โอ้ยไม่น่ามันลึกเลยเว้ยอีกกี่วันวะเนี่ยกว่าจะเดินออกได้โอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครกันวะมันนั่งเลยตรงนี้ฮะตกใจหมด
เออขอโทษทีใครจะไปรู้อะ
โอ้ย ฮู้รู้ไหมหัวใจเกือบวายเกือบตายอยู่ในป่าแล้วเนี่ย
ว่าแต่นายก็หลงป่าเหมือนกันเหรอ
หลงป่างั้นเหรอฉันเนี่ยนะหลงป่าฉันเนี่ยอยู่กับป่าตั้งแต่เด็กป่าแค่เนี้ยฉันไม่หลงหรอก
เออถ้างั้นฉันขอไปด้วยดิฉันหลงป่า
อ๋อหลงป่าแล้วเข้ามาทำไมวะเนี่ย
คือพอดีฉันเหงาๆอ่ะก็เลยว่าจะมาเดินป่าเล่นแต่พอเข้ามาปุ๊บฟังเพลงไปฟังเพลงมาเดินไปเดินมาก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ฉันก็เลยเดินมาเรื่อยๆจนเกือบจะสามวันแล้วเนี่ยฉันยังหาทางออกไม่ได้เลยอะ
โอ้เดินเข้ามาลึกเหมือนกันนั่นนายเนี่ย
ว่าแต่นายชื่ออะไรหรอให้ฉันไปด้วยนะ
เรียกฉันว่าล็อกแล้วกันว่าแต่ชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อยาโตะ
เออไอโตะ
เอ่อทำไมถึงเรียกฉันแบบนั้นน่ะ
ก็ไม่อยากเรียกยาโตะอะมันยาวเรียกโตะไม่ได้เหรอ
เออเรียกอะเรียกได้แต่มันเหมือนกับที่แฟนเก่าของฉันเรียกเลยอะ
เออ เออช่างมันแล้วกันว่าแต่กินอะไรไหมยังอ่ะเพราะว่ากว่าจะเดินออกได้น่าต้องใช้เวลาอีกตั้งสามสี่วันละมั้ง
ห้าสามสี่วันทำไมไกลจังอะ
โอ้ยก็เนี่ยมันเกือบจะกลางป่าเลยนะรู้ไหมกว่าจะเดินออกได้อีกนาน
ยังไงนายก็อย่าทิ้งฉันนะถ้านายทิ้งฉันฉันต้องตายอยู่ในป่านี้แน่
เออมันต้องห่วงหรอกนะเดินตามฉันไม่มีหลงอยู่แล้ว
เออแล้วว่าแต่นายเข้ามาทำอะไรในป่าอย่าบอกนะบ้านอยู่ในป่าเหรอ
เปล่ามาตามหาคนบางคนอ่ะแต่ก็ตามหาไม่เจอสักที
มาตามหาใครกัน
ฉันเห็นเขาเดินเข้ามาในป่าก็เลยเดินเข้ามาตามหาแต่หายไปละเอ้ยไม่ต้องสนใจเหอะไปรีบไปเหอะเร็ว
เอออืมอืม
ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปด้วยเร็วใครไม่ได้กดกดเลยครับ
ทุกคนครับเตรียมรับชมการแข่งขัน Free Fire นะผมพบกันในวันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกานะครับบอกเลยว่าการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นรายการ Free Fire Free Star นะฮะจะมีเหล่าแบบคนดังหรือว่าจะเป็นสตรีมเมอร์เยอะแยะมากมายกันเลยนะครับผมพร้อมกับการทำภารกิจนะฮะร่วมบริจาคเงินสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทและมีกิจกรรมให้ทุกคนเชิญชวนเพื่อนๆมาร่วมโพสต์ให้กำลังใจในบุคลากรการแพทย์นะผมพร้อมติดแฮชแท็ก Gamer for Doctor และก็กดโพสต์ไปที่ไทม์ไลน์ของทุกคนนะฮะแล้วก็เชิญเพื่อนๆมาร่วมสนุกกันเยอะๆพอทุกคนทำเสร็จนะฮะก็เท่ากับทุกคนได้บริจาคเงินสมทบทุนแล้วยี่สิบ บาทนะฮะต่อหนึ่งแฮชแท็กและยังมีพิเศษนะฮะฟรีไอเทมสำหรับผู้ชมทุกท่านนะฮะล็อกอินไว้ให้พร้อมแล้วมาเจอกันนะผมทางแฟนเพจหรือว่า YouTube Garena Free Fire Thailand ได้เลยนะครับมาแล้วสิทธิ์ขั้นสูง อี พี สามสิบหกนะฮะแพ็กสุดคุ้มสิทธิ์ขั้นสูงระยะเวลาจำหน่ายแค่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะทุกคนใครช็อปแพ็กสุดคุ้มวันนี้นะผมรับทันทีเลยบิสเทเมอร์นะพร้อมไอเทมห้าสิบขั้นทันทีไม่ต้องทำภารกิจเลยนะครับกิจกรรมสำหรับต้อนรับวันแรงงานนะครับผมบัตรสร้างห้องนะลดราคาเห ลือแค่ เก้าสิบเก้า เพชรเท่านั้นทุกคนตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนจนถึงวันที่สามพฤศจิกายนนี้เท่านั้นรีบซื้อกันเลยครับกิจกรรมสำหรับสายฟรีนะล็อกอินทุกวันใส่เต็มทุกตัวเพียงแค่ล็อกอินรับตัวละครทดลองฟรีได้ทุกวันนะฮะได้ทุกตัวละครล็อกอินเลือกตัวละครไปทดลองกันได้เลยตัวละสามวันวันต่อไปจะเลือกซ้ำหรือว่าจะเปลี่ยนตัวก็ได้นะสะสมสูงสุดสามสิบวันระยะเวลาก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้นะฮะและพิเศษนะในวันที่แปดกับวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้นะเพียงล็อกอินทุกคนรับตัวละครทดลองพิเศษฟรีตัวละสามวันอีกหกตัวไปเลยนะกิจกรรมเน้นๆต้อนรับเดือนใหม่นะล็อกอินไว้แล้วมาใส่เต็มไปพร้อมๆกันเลยครับกิจกรรมสำหรับสายฟรีฟรีฟายใส่เต็มเพียงแค่ทุกคนนะฮะทำภารกิจเพื่อรับโทเค็นสามารถรับโทเค็นได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยสามสิบเพื่อนำมาแลกไอเทมสูตรพิเศษพวกนี้ไปได้เลยนะใครอยากได้อันไหนก็ทำภารกิจรับโทเค็นมาแลกกันได้เลยนะครับผมระยะเวลาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนจนถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้นะฮะและพิเศษนะฮะในวันที่แปดกับวันที่เก้าพฤศจิกายนนะฮะ drop โทเค็นถึงคูณสามเลยนะผมรับสูงสุดถึงหกสิบโทเค็นพลาดไม่ได้เลยฮะในวันที่แปดกับวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้
ไปเล่นน้ำกัน
<laughs> เอ้ย เย้ยน้ำเย็นมากเลยอะค่ะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วใช้ชีวิตอยู่ในป่าแบบเนี้ยไม่ต้องเครียดอะไรทั้งนั้นโควิดก็ไม่มีเงินก็ไม่ต้องใช้หาของกินหาผลไม้กินไปสนุกดีออก
อืมแต่ถ้าให้ฉันมาอยู่ในป่าคนเดียวแบบเนี้ยฉันตายแน่ๆเลยดีนะมีเธอมาอยู่เป็นเพื่อนอะ
หึอยู่เป็นมากกว่าเพื่อนไม่ได้เหรอ
เฮ้ยอย่าพูดอะไรแบบนี้ดิขนลุกหมดแล้วค่ะ
<laughs> ล้อเล่นน่ะว่าแต่ฉันกับเธอกินผลไม้มาสามวันติดแล้วนะเนี่ยวันนี้เราลองจับปูจับปลาจับกุ้งหอยอะไรมากินบ้างดีไหม
อืมแต่เราเอามาแต่ไฟแช็กนะเอาเสื้อผ้ามาคนละชุดเราจะเอาอะไรหาสัตว์ล่ะ
เข้าป่ากับฉันอะไม่ต้องห่วงถ้าเราจะไปหาสัตว์อะเราก็แค่หาไม้มาอันนึงแล้วก็เหลามันแหลมๆแค่เนี้ยเราก็มีสัตว์กินแล้วที่สำคัญอะฉันก็เอาไฟแช็กมาด้วย
แล้วเราจะเอาอะไรเหล่าไม้อะ
<laughs> เออนั่นสิ
เอา <laughs> ก็นึกว่ามีทาง
<laughs>
ว่าแต่ฉันก็อยู่ในป่ากับเธอมาสามวันแล้วนะอยากจะกลับเข้าเมืองบ้างอะวันหน้าเราค่อยมากันใหม่เราจะกลับวันนี้กันเลยไหม
เอ้ยจะรีบกลับไปไหนอยู่ต่ออีกสักวันสองวันก็ได้
ทำไมอะก็จริงๆเราบอกจะมาแค่วันเดียวเองแต่นี่สามวันแล้วนะกลับกันเถอะ
เออมันคือว่า
คืออะไรคะทำไมมันถึงกลับไม่ได้อะ
<laughs> จะกลับได้ไงอ่ะก็ฉันจำทางออกไม่ได้อ่ะ
อ๋อก็นึกว่าอะฮะ อะไรนะคะ
ฉันรู้ตัวสักพักแล้วแหละว่าเราหลงแต่ไม่กล้าบอกเธออะ
โอ๊ยจริงเหรอเนี่ย
อือหือ
แกรีบๆเดินหน่อยดีวะ
รีบอยู่ครับ
เสียงใครกันนะแค
ไม่รู้ว่า
คนนี่ไปขอความช่วยเหลือจากเขาเถอะเร็ว
อืมโอเค
เธอนี่นะหลงไม่บอกเลย
ช้าแบบนี้อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งจะออกได้อะฮะ
ก็มันเหนื่อยนี่ครับ
เดินมาแค่ไม่กี่โลเอง
นี่นี่นี่พวกนายพวกนายพวกนายหลงป่าเหมือนกันเหรอ
เออใช่ครับผมหลงป่าแต่ว่าคนข้างหลังอ่ะเขารู้ทางออกครับ
ดีเลยพวกฉันหลงป่ายังไงขอไปด้วยนะ
เจอสักที
อะอะเจออะไรเหรอครับ
ก็สองคนนี้แหละที่ฉันตามหา
อะฮะ
อะไรกันนะ นายตามหาพวกฉันงั้นเหรอ
ทำไมถึงต้องตามหาพวกเราด้วยล่ะ
ก็ฉันเห็นเธอสองคนเดินเข้ามาในป่านี้นี่ ก็เลยเป็นห่วงกลัวจะหลง ก็เลยว่าจะเข้ามาคอยดูแล
หืมก็ดีเลยแหละถ้าเกิดว่าไม่เจอพวกนายอ่ะพวกฉันก็คงหลงป่าอยู่ในนี้แหละฉันเองอ่ะก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าฉันหลงทางยายแคร์ไม่บอกฉันเลยนะ
ฉันขอโทษฉันกลัวว่าเธอจะตกใจนี่นะ
เธอไม่ยอมบอกฉันแบบเนี้ยเธอคิดว่าพวกเราอ่ะจะอยู่ในป่าตลอดไปเลยเหรอฮะ
จริงๆถ้าจะอยู่กับเธออะฉันก็อยู่ได้
จะบ้าเหรอฉันอยู่ไม่ได้หรอก
เออเอายังไงดีครับคุณเอให้เจ้าสองคนเดินทางไปกับเราได้ไหมครับ
ต้องได้ดิยังไงอ่ะพวกฉันขอไปด้วยนะนายคงไม่ใจร้ายปล่อยพวกฉันตายอยู่ในป่าใช่ไหม
เฮ้ย ฉันจะไปทำแบบนั้นได้ไงกันเล่า ไงก็ต้องให้ไปด้วยอยู่แล้ว
คุณเอนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะครับ
เออ เลิกชมได้แล้วนะ ไหนๆก็จะไปด้วยกันแล้ว ว่าแต่เธอสองคนชื่ออะไรกันบ้างอะ
ฉันชื่อเคลลี่เรียกลี่ก็ได้สั้นดี
ฉันชื่อแคร์
ส่วนผมยาโตะครับ
รู้แล้วแกไม่ต้องพูด
เอ้าก็นึกว่าให้แนะนำตัว
เฮ้ย ส่วนเรียกฉันว่าเอแล้วกันนะ อืม เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วอะ เราเดินอีกนิดนึง หาที่พักดีๆ แล้วก็นอนอยู่แถวนั้นก่อนแล้วกันนะ
อืมเรื่องเดินอ่ะไม่ต้องห่วงฉันกับแคร์เราเป็นนักวิ่งมาราธอนไม่เหนื่อยอยู่แล้ว
อืม
แต่ผมเหนื่อยอ่ะ
แล้วแต่เหอะงั้นน่ะ
เออเออไปไปครับ
โอ้ย อืม เอาละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเรานอนพักกันแถวนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวพวกฉันน่ะจะนอนฝั่งนี้ พวกผู้หญิงแบบเธอก็ไปนอนฝั่งนู้นละกัน
อืมจริงๆแล้วอ่ะก็นอนด้วยกันสี่คนก็ได้นะไม่เห็นต้องแยกเลย
เฮ้ยลี่ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้เนี่ยพวกเธอคิดลามกไงก็เลยนอนกันไม่ได้
เออไปกันเถอะนาเร็ว
อ่าโอเคโอเคโอเค
เออถ้างั้นคุณเอครับงั้นพวกเราหาที่นอนแล้วก็ไปหาอาหารมาดีไหมครับ
ฮึมจะหาทำไมอาหาร ก็ในเมื่ออาหารมาให้กินถึงหน้าแล้ว
ฮะคุณเอหมายความว่าไงครับ
<laughs> ก็ยายผู้หญิงสองคนนี่ไง อาหารของฉันน่ะ
เออทำไมคุณเอดูน่ากลัวจังครับตอนเนี้ย
<laughs> เฮ้ยหวานปาก
เออคุณเอหมายความว่าไงครับ
เอาตรงๆเลยกันนะ แกเอาคนผมสั้นไป ส่วนฉันน่ะชอบคนผมยาวคนเดียว ที่ฉันตามเข้ามาในป่าเนี่ย ก็เพราะเธอนั่นแหละ
หมายความว่า
อะไรนะลี่เธอจะเอาจริงเหรอ
เออ ก็ฉันเข้ามาอยู่ในป่าตั้งสามวัน ไม่มีผู้ชายตกถึงท้องเลยเนี่ย มันก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะรู้ไหม
แต่ไม่ใช่ว่าเธอจะมารู้สึกกับคนแปลกหน้าแบบนี้นะรู้ไหมเกิดเขาเป็นคนนิสัยไม่ดีอะทำไง
ไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันดูแล้วไอ้คนชื่อเอน่ะร้าย แต่คนที่ชื่อยาโตะอะดูแล้วซื่อๆดี ฉันชอบแบบนั้นแหละ ชอบแบบไม่เป็นงาน แล้วเดี๋ยวฉันน่ะจะสอนให้เขาเอง
แล้วเธอจะทำยังไงอะ
ฉันก็จะรอให้มืดก่อน แล้วค่อยย่องไปตอนที่ทุกคนหลับแล้วยังไงล่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณลี่เขายังไม่หลับล่ะครับ
โอ้ยเดี๋ยวลองมืดๆหน่อยอ่ะผู้หญิงอ่ะมันหลับลึกจะตายฉันทำอะไรกับแคลี่คงไม่ตื่นหรอกฉันจะทำเบาๆแล้วกัน
คุณเอนี่ชั่วกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับเนี่ยต่อหน้าผู้หญิงก็เหมือนพูดจาดีเหมือนเป็นผู้นำแต่ลับหลังชั่วๆครับ
นี่แกเลิกพูดแล้วรีบหาของไป <laughs> เอาละได้เวลาละแกเงียบๆไว้นะเว้ย
เออเออโอเคครับคุณเอ
นี่ยายแคร์เดี๋ยวฉันไปก่อนนะเว้ยแกเงียบๆนะ
เอ้ยลี่
เอ้ยอย่าเสียงดังดิ เงียบๆ
เออเอออืม
<laughs>
ฉันตามหาตั้งนานเป็นของฉันเถอะนะแค่
เฮ้ยใครอะใครอะเอ้ย
เงียบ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 เดี๋ยวให้กินขนมเดี๋ยวให้กินขนมเงียบเงียบนะเงียบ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 อี
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน ฮะ เออขนมเหรอ
นี่อืมขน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 ม
เอ้ยเออไม่เอาไม่เอา
เอ้ย
มาสนุกกัน
อ่าอ่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ ยไอ้บื้อ อย่าดิ้นดิ
อี ปล่อยปล่อยนะ
นิ่งๆไว้
ไม่ครับ
แกนี่มันชั่วจริงๆเลยเอ เมื่อคืนแกมาปั้มเพื่อนฉันเหรอ
ไม่ได้ปั้มฉันก็บอกแล้วไงนี่ให้กินขนมถ้าออกไปอ่ะ
ทำไมนายต้องทำแบบนี้อ่ะ
เออขอโทษนะแต่ฉันชอบเธอจริงๆ
ชอบก็ค่อยจีบสิ ไม่ใช่ทำอะไรแบบนี้
เดี๋ยวเธอไม่ต้องพูดเลยเมื่อคืนก็ได้ข่าวว่าเธอก็บุกไปปั้มไอ้ยาโตะไม่ใช่เหรอฮะ
เออเออเขาไม่ได้เรียกปั้ม เขาเรียกว่าหาอะไรทำ
ไม่ต้องเลยครับผมไม่ได้สนุกเลยสักนิดเลยอะ
เอาเป็นว่าฉันขอโทษแล้วกันแต่ฉันอะรักเธอจริงๆนะฉันจะรับผิดชอบทุกอย่างเราเป็นแฟนกันนะ
ไม่ฉันไม่เป็น
ทำไมอะถึงแม้ตอนนี้เธอยังไม่รักฉันอะแต่ฉันสัญญานะจะดูแลเธอให้ดีสักวันเธอต้องรักฉันแน่
ฉันรักนายไม่ได้หรอกเพราะจริงๆแล้วอ่ะฉันเป็นผู้หญิงที่รักผู้หญิงต่างหาก
ฮะ
อ่ะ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 จริงเหรอครับ
อืม
นี่แคร์แกชอบผู้หญิงเหรอ
อืมใช่
ถึงว่าไม่เห็นแกมีแฟนเลย แต่ส่วนยาโตะอะไม่ต้องห่วงหรอกนะ ไม่ต้องเป็นแฟนก็ได้ แต่ถ้าติดใจเมื่อไหร่ก็บอก
ติดใจอะไรล่ะครับผมเองอ่ะก็ไม่ได้ชอบผู้หญิงซะหน่อย
ฮะ
หมายความว่ายังไงอ่ะยาโตะ
เอ่อคือผมเองผมชอบผู้ชายครับ
โอ้นี่นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
อบอุ่นนักแล้วเป็นยังไง พูดเพราะๆแล้วได้อะไร เมื่อสุดท้ายทำลงไปไม่มี แน่ บอกว่าฉันเป็นคนใจดีอยู่ใกล้ชิดและอารมณ์ดีแต่ไม่เห็นว่ามันจะมีโอกาสเป็นแฟนบ้างเลย